I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
กราบสวัสดีครับผมแล้วนี่รายการเกมลายทีวีนะครับ อ่ะวันนี้วันพุธอัพแพทใหม่ก็มีของ ของเก่ามาขายนะผมพวกกล่องมังกี้อะไรอย่างงี้นะสุ่ม สุ่มอะไรบ้างเนี่ย กล่องมีสี่กล่องนะ แล้วก็มีแพ็คแพ็คกล่องพวกนี้ของ จี เอส แอล สองนะผม ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมีสี่กล่องนี่ไงเออห้ากล่องเลย
พี่พี่
ฮะ
ผิดผิด จี อาร์ เอส
เออ จี อาร์ เอส ใช่ จี อาร์ เอส สอง นะครับผม ขอไปด้วย ก็วันนี้จะมารีวิวเอ่อซีรีส์อะไรนะ นิวเลยนะ
Newborn
Newborn นะครับผม มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันเลยนะครับผมไปลืมซื้อมีด อ่ะ จัดไป หกอันนะครับผม ก็มี อาร์ค เอส ซี สองพันสิบ มีดนะครับผม สไน แล้วก็ พี เก้าสิบ คิด อ๋อ ที่ไม่มีจุกนะ โอเค ก็ซีรีส์นี้มานานแล้วเนาะ แต่ว่ารีวิวไปแล้วกัน เพราะในคลิปผมไม่มีคลิปอะไรจะทำมาด้วยเลย ก็สำหรับแพท เอ้ย ไม่แพท อาทิตย์นี้คุ้มมาก อ่า กล่อง กล่องอะไรนะ ไอ้กล่องที่มันลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ ไอ้ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงแปดสิบ อะไรน่ะ ที่มันได้ไอ้ ที ซี สิบหก อะไรน่ะ ที่เคยรีวิวไปแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย หน้ากาก
เติม
ที ซีสิบหก
สามร้อยเติมสามร้อยเก้าสิบในตัวแล้วก็ไปแลกหน้าเว็บแล้วก็ไปแลกหน้าเว็บเอาครับ
ใช่ที่เติมสามร้อย อืม ที่เติมเยอะ ก็คุ้มนะ ราคาลดมาก แต่ผมไม่ อันนี้คือมันมาใหม่ ผมไม่รู้ว่าราคาลดหรือเปล่าอีกนะ หรือว่าราคายังเท่าเดิม หรือว่าลดผมไม่แน่ใจ
เท่าเดิมเท่าเดิมพี่เท่าเดิม
ฟิลไปดูมาแล้วใช่ไหม
ใช่หนึ่งหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องสำหรับไอ้หนึ่งเซตสำหรับหนึ่งรหัสนะครับ ซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
อ๋อ ใช่ครับผมซื้อได้ครั้งเดียวนะ กลับมาอีกแล้วนะผม อย่าลืมไปซื้อ ซื้อกันนะสำหรับคนที่บอกว่า
อุดหนุนอุดหนุน
เฮ้ยพลาดว่ะ เฮ้ยพลาดว่ะ ไม่ได้ซื้อสักทีอะไรอย่างเงี้ย ผมจะซื้ออยู่แล้วออกทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ใครที่ร้องไห้งองแงอะไรก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ โอเคผมสำหรับซีรีส์นี้นะ ก็รู้ๆกันอยู่นะผม นี่เลย โอ้โหสไนเขียวมีสิบนัดเลยเหรอ เยอะนะ ที่อื่นมีประมาณเจ็ดนัดเองนี่ใช่หรือเปล่า
ห้า
หรือสิบนัดเหมือนกันนะนี่มีสิบนัดเลย นะ
L L L อ่ะมันห้านัดพี่
L มันห้านัด แต่ว่าหมายถึงซีรีส์อื่นๆอ่ะ
ใช่ประมาณสิบเนี่ยแหละมั้ง
สิบเลยเหรอ โอ้โหเยอะนะ
ที่พี่ที่พี่ถือนี่กี่นัดนะ
สิบ
อ๋อ มันเป็นซีรีส์
นะโหความสามารถก็เท่ากันนะผม นะ ไม่ตายผมเหลืออะไร
เหลือสามเอ็ดพี่
ความสามารถมันก็เท่ากันนะครับผม นะครับ แต่ยิงหัวแตกนะ
ปืนนี้ สำหรับปืนนี้ก็สองนัดตายอยู่แล้วพี่
อืมสองสนายสองหน้าตายอยู่แล้วนะ
ใช่
ก็อาจจะไม่ได้เปิดแบบว่า เอ่อให้ดูแบบว่าปืนแบบว่าลายสวยๆอะไรอย่างนี้เป็นไงนะผมก็ขอโทษด้วยก็หลายคนก็รู้ๆอยู่ว่าซีรีส์นี้มันมานานแล้วนะครับ <coughs> ก็สำหรับ เอ่อ เอ จี ก็เหมือนเดิม สี่สิบห้า นัดความสามารถเท่าเดิม
User joined your channel.
นะครับผม ยิงไม่มีเอฟเฟกต์อะไรโดนไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ มาไอฟิล์มเล่นเลยเล่นเลยน้องเอ้ยขอ
ฟิลฟิลฟิล
เออฟิล มาขอขอมีดทีหนึ่ง เล่นเลยเล่นมีดมา มามีดแม่งสีม่วงด้วยนะเจีย เอ้ยโอ้โหมันฟังกูโดน เออกูทีเดียว
ตาย
<laughs> มองมีดอะไรฟันกูเนี่ยฮะมีดอะไร
ของไอ้นั่นน่ะบราซิลอ่ะ
ไหนมาดูดิ อ๋ออ๋ออ๋อเดือน อ๋อเนี่ยนะ
ใช่
แล้วทำไมมันฟันทีเดียวกูไม่ตายวะโดนฟันโดนอะไรเนี่ย
นี่อะ
นี่ไงไอ้สัตว์ตายเลย มายิงยิงยิงมา
ได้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 
ออกมาออกมาออกมา อูหน้าเด้งโอ้โหกูแตกไอ้สัตว์
นี่อะนี่อะ
เย็ดแม่เอ้ยหน้ามึงเด้งหน้ากูแตก น้ำผมต่อมา S อย่าเพิ่งไง เอส ซี สองพันสิบนะครับผม มา ปืนก็ลายเหมือนเดิมครับผมรู้อยู่ โอ้กว่าจะตาย <laughs> ยิงตีนกว่าจะตายสี่สิบห้านัดนะครับผม ก็ มายิงดิ
โอ้โหอันนี้ต้นฉบับ เอสซี
อันนี้ต้น
สองพันสิบ
ต้นฉบับใช่ไหม อันนี้อันนี้ย้อมอันนี้ย้อม
อ่า ย้อมสีมา โอ้โห
อืม เอาเก็บปืนไม่ได้ฮัลโหล เอ้ย เก็บปืนไม่ได้หนุ่มเออ ต่อมาผม เอ่ออะไรนะ พี เก้าสิบ
ก็ศูนย์เหรอ
โห เจ็ดสิบห้าเยอะเยอะมากเลยนะดูดิเจ็ดสิบห้าเลยอะ เยอะมากก็มาอีกสองร้อยยี่สิบห้าก็เท่าเดิมนะครับผม
ความ power มาเท่าไหร่พี่ความแรงยี่สิบเอ็ดป่ะ
เท่าเดิมเท่าเดิมยี่สิบเอ็ด
อ๋อ ผมมีเซตเซตอะไรนี่แหละมันประมาณยี่สิบสี่กว่า
เออไอไอที่มันติดจุกอะ
แรงมากอะ โดนหัวนะโดนหัวนะ
โอ้โห
นี่บอกเลย มามามาของมาวัดกันมา
มามามา
อ่ะ เออหัวแตก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่มา
<laughs>
ว่าเมื่อกี้พี่นั่งอ่ะ มา อุ้ยปลาระเบิดอีก
เออแตก
ต่อไปปืนอะไรต่อพี่
มาผม ต่อไปเป็นอ่าคิดนะครับผม
ต่อ
นะครับต่อไปเป็นคิดก็
ครับ ต้นฉบับ
เหมือนเดิม ไม่มีอะไรไม่มีจุก
เพิ่มเติมคือย้อมสีเพิ่มเติมคือย้อมสี
เออ
กับเพิ่มลูกกระสุน นี่อันนี้คือต้นฉบับ
โอ้โห
อันนี้คือต้นฉบับครับ ต้นฉบับก็เพียวๆสามสิบนัดเพียวๆ โอ้คู่มาเลย
อันนี้เป็นไมค์ใหม่นะผมถ้าผิดพลาดเลย <laughs> เสียงอะไรหลุดไปต้องขอโทษด้วยเป็นไมค์ใหม่ เห็นปะ โอ้โห
ในเหรอเดี๋ยวต้นฉบับมาก่อน L ใช่ไหมได้ <laughs> หลังหัก เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือย้อมสีอะพี่
ใช่เหมือนเดิม อ่ะมีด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 ก่อนมีดก่อน
โอ้มีดเหรอ
อ่า
อ่ามา
มีดคุยอะไรเนี่ยโอ้โหหน้า หน้าเด้ง
เอ้ยเอาดิ
เอ้ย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  โอ้ยเหี้ย
เอาดิเอาดิ อุ้ยโดนโดน ไปแล้ว โอ้โหตายสิครับ
อืม ยิงยังไม่โดนเลยบอกโดน
ไม่คือที่บอกว่าโดนอ่ะผมมาโดน
เอาเหรอ โดนโดนไปหนึ่งที เอ้ยดูดิเปลี่ยนมุม ใจไม่ถึง
ยิงไม่โดนก็เปลี่ยนครับอ๋ออ๋ออ๋อ
ลงมาหนุ่มลงมาเหล่าโจ๊ะโอ้โหเรียบร้อยเลยกูโดน
นี่เรา โดนพี่ตังไปหนึ่งนัดเลือดผมหายไปหนึ่งร้อยอ่ะเหลือสามสิบสอง
โอ้โหหาปืนยากจังวะ โอ้โหยิงไม่โดนเลย <laughs> มาอีกทีนึงนะผมเปลี่ยนเป็นอาร์คแล้วนะ
เฮ้ยเปลี่ยนเลยเหรอ
อ่าอีกทีนึงเปลี่ยนดิ
โอเค
โอ้โอ้ โอ
อุ้ยเปลี่ยน้อาร์ตครับจังหวะนี้
ย โดนเลย โอ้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 ยิงมันเปลี่ยนก่อนกูอีกไอ้สัตว์ <laughs> หมาผม เอ จี นะ ไม่โดนเลยไม่โดน อือหือกว่าจะโดน
ยิงไม่โดนอ่ะ ถ้าโดนนี่ดองไว้แล้ว หูหน้าเด้ง
อือหือ
ตายไป
ต่อมาผม เอส ซี นะสองพันจิบ
โจนจิบ
สองพันจิบด้วย เอาพ่อหนุ่มเวลาเดินพ่อหนุ่ม
โอ้โหเลือดเหลือยี่สิบวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาของจริงเขาเล่นปืนนี้
อือหือ
รู้จักเปล่าปืนรัฐบาลอ่ะ
โอเคผมต่อมาพีเก้าสิบนะจ๊ะเหลือหนึ่งนาทีแล้วจะแอบทำไมเนี่ยกูมารีวิวเฮีย
เปลี่ยนปืนอยู่
อือหือ
อย่างไหมอ๋อซาร่าอ๋อซาร่า ซาร่าทำไมโหดร้ายกับพี่อย่างนี้ โอ้โห หัวลั่นไป
อันนี้ครับผมอ่ะซีรีส์นี้ก็น่าจบอย่างนี้นะ ก็อย่างที่บอก อะไรเด็ดๆก็คือเอ่อกล่อง กล่องไอ้นั่นกลับมาอีกแล้วนะผมอย่าลืมไปซื้อกันนะ
สามหมื่น สามหมื่นเก้า
อ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเชียร์
มึงอย่าหนี
โอ้โห ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณน้องฟิลมากที่มาช่วยรีวิวในครั้งนี้นะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับผมดูจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะอย่าลืมมากดติดตามมันก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็มาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะกดแชร์กันด้วยนะครับผมแชร์ไปทาง Facebook อะไรก็ได้นะครับผมให้เพื่อนๆดูด้วยนะอย่าดูคนเดียวนะครับผมแล้วคิดยังไงกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะก็ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชม